สวัสดีครับ กลับมาพบกับจารย์วรรณาที่บ้านพิพิธภัณฑ์อีกครั้งนึงนะครับกับรายการดาราร้องให้ เนื่องจากมี request มาจากเทปล่าสุดควันหลงวันเด็กที่นำโชคมาด้วยนะว่าอยากจะเห็นน้ำมันได้เต็มๆแบบเห็นขวดทุกซอกทุกมุม และอยากจะเห็นได้ว่าลูกแก้วตรงไหนเลยต้องกลับมาให้อาจารย์วรรณา จัดการกับน้ำมันให้อีกรอบนึงนะครับเลโมเน่เนี่ยเลโมเน่อ่านตามภาษาญี่ปุ่น
อ่ะทีนี้ ความหลังของเราก็คือเราจะบอกว่ามันคือน้ำอัดลมยุคแรกของโลกนะคะ
ยุคแรกของโลกเลย
อ่าค่ะก็คือ มันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณรัชกาลที่ห้าก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบปีค่ะมาแล้วค่ะประมาณนั้นค่ะทีนี้
โอ้ยยังไม่เกิดอะไรเป็นวุ้นอยู่เลย
ข้างหน้าเรานี่คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าคือน้ำมะเน็ดในภาษาไทยนะคะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะเอก
รามูเน่นี่ไงรามูเน่
อ่ารามูเน่ค่ะ ทั้งเลมอนเนดแล้วก็รามูเน่ของเอกเนี่ยก็คือมาจากเลมอนเนดเหมือนกันอ่ามันซึ่งมันสื่อรสชาติของน้ำอัดลมยุคนั้นน่ะนะคะทีนี้ข้างหน้าสุดเลยเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแบบ สมัยใหม่นะคะซึ่งเอ่อจะบอกว่าเป็นยุคยุคเสื่อมก็ใช้ที่นะคะก็คือมันเป็นยุคประหยัดอ่ะก็คือ
ยุคประหยัดนะครับใช้พลาสติกแทน
เอ่อไม่ได้ใช้อ่าแต่ว่าไม่ไม่ค่อยรักโลกเนาะ
ใช้ค้อนทุบไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ก็ใช้มีดกรีดเอา
โอ้โห
โหดดีไหมคะก็หลักการเดียวกันเลยค่ะนะคะก็คือ
ถ้าจะเอาลูกแก้วต้องใช้มีดกรีด่แล้วนะครับ
อาใช่ค่ะมีคอคอดอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะ บล็อกลูกแก้วนะคะอ่าลูกแก้วหน้าตา
เดี๋ยวต้องถ่ายซูมไม่เห็นลูกแก้วเห็นแล้วลูกแก้วอยู่นี่
เวลาที่แก๊สอ่านี่กลับกลับทางนะคะถ้าหากว่าเราอัดแก๊สเข้าไปเนี่ยลูกแก้วมันจะถูก แก๊สดันให้มาบล็อกอยู่ที่ปากขวดอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะถ้าหากว่าเราใช้ไม้กระแทกปั๊บลูกแก้วมันก็จะหล่นลงมาอย่างนี้เห็นไหมคะแล้วถ้าหากว่าเรากินเราก็
สีมันสวยอย่างนี้นี่เองเด็กๆถึงอยากได้
วางขวดอย่างนี้ลูกแก้วมันจะอยู่ตรงนี้มันจะไม่ขวางทางน้ำนะคะอ่ะทีนี้
แล้วพอกินหมดแล้วถ้าเด็กจะเอาลูกแก้วก็ปุ๊บ
ใช่ก็เอา ทุกขวดหนึ่งใบเพื่อจะได้ลูกแก้วหนึ่งลูกนั่นเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากค่ะ
ถ้าสมัยนี้ก็คือชัตเตอร์
อ่าทีนี้จะบอกว่า วันนี้ที่ให้ดูวันนั้นไม่ได้ให้ดูก็คือขวดน้ำมะเน็ดรุ่นรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกใช่ก็คือจะมีคำว่า
อ่าฮะ แบบรุ่นบุกเบิกเลย ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวครับ
Bangkok อยู่ตรงนี้นะคะแสดงว่า เป็นขวดสำหรับบรรจุน้ำมะเน็ดขายในกรุงเทพค่ะผลิตเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะส่วนยี่ห้อเป็นภาษาจีนค่ะทีนี้เจ้าตัวขวดเนี้ยเห็นไหมคะหลักการของมันก็คือคอต้องคอดนะคะแล้วก็ต้องมีลูกแก้วอยู่ข้างในปึ๊บเหมือนกัน
อือหือ
อ่ะ ขวดเนี่ยมันใช้วิธีเป่าเอาอะ นึกออกไหมเป่าแบบเป่าขวดใช่ถูก
เป่าแก้วอะสมัยโบราณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมันไม่เป๊ะเหมือนกับไอ้ขวดที่ผลิตอยู่ในระบบสายพานนะคะเสร็จหลักการเดียวกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนจนถึงรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยถามว่าอ้าว เมื่อก่อนนี้ทำไมต้องใช้ลูกแก้วบล็อกก๊าซล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่มีฝาขวดที่มัน กันแก๊สระเหยได้
อันนี้เทไม่ออกแน่ๆเลย
ค่ะ เอ่ออันนี้ยังไม่ได้เทมันมันเสื่อมอะครับ
มันยังมีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ยังมีน้ำอยู่ยังมีน้ำอยู่
แก๊สมันเสื่อม ทีนี้พอเดี๋ยวนี้มันมีแล้วอะมันมีตั้งแต่ฝาจีบแล้วใช้ฝาจีบมาเป็นฝาพลาสติกเกลียวหมุนเนี่ย มันก็ช่วยบล็อกก๊าซได้แล้วไงเราไปกินน้ำอัดลมสมัยใหม่จริงไหมเราไม่ต้องการ ดีไซน์นี้เลย
ยกเว้นเราจะหาลูกแก้วมาเล่น
อ่าทีนี้ทำไมมันยังอยู่ เพราะว่ามันเก๋ มันสนุก มันเป็น adventure อย่างหนึ่ง เวลาที่เราจะกินเนี่ยนะคะ เรา ชวนเพื่อนมาปั๊บนะคะ แช่น้ำมันให้เย็นเจี๊ยบ แล้วเราก็เอามาเปิดขวด แล้วก็เอาไอ้ตัวเดือยอย่างเงี้ยค่ะ กระแทกลงไป มันก็จะฟูขึ้นมา เอ่อเอกจะต้องไป ชวน หลวงพ่อหลวงพี่ที่วัดราชภา ค่ะปาร์ตี้ละน้ำเมล็ดกันเพราะว่ามีไปแล้วสองขวดนะนะคะแล้วก็จะเห็นความฟู่ซ่าของมัน ซึ่งมันทำให้มีอรรถรสในการดื่ม
คือจะบอกว่าชวนพระเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายไม่ได้ครับผิดศีลข้อเจ็ดต้องชวนพวกเด็กวัด
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะให้ให้ท่านเป็นคนเปิดก็ได้ค่ะ
<laughs> ชวนเด็กวัด
แล้วก็ท่านก็ออกจากกล้องไป
ชวนเด็กวัด
ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำเมล็ดแบบ in detail นะคะ ก็จะมี
อันนี้มันไม่หกอะครับ
ค่ะ อันนี้ไม่หกอะค่ะ เพราะว่าฝาข้างบนมันยังไม่ได้มันมันรุ่นใหม่แล้วไง ก็คือมันไม่ได้ปิดโดยไอ้ตัวนี้โดยโดยอย่างอย่างเดียวแล้วมันมีพลาสติกพลาสติกอะไรด้วยนะคะ
อืม
เนี่ย ลูกแก้วนี่ก็เหมือนกับลูกแก้วที่ นำโชคซื้อไปครั้งที่แล้วอะค่ะ
อันเดียวกัน
ก็คือสันใดก็สันเพนเลยค่ะ ก็คือลูกแก้วเดียวกันนี่แหละนะคะ
นำโชคก็ไปเล่นเรียบร้อยแล้วถ้านำโชคอยากได้คุณนำโชคก็เอาค้อนมาปัง
แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการคิด เขาจะทำให้หน้าตาให้มันดูเหมือนกับเป็นหน้าหน้าหน้าการ์ตูนด้วยนะคะ เนี่ยจะมีแบบออกแบบขำๆ คือแล้วแต่คนญี่ปุ่นเขาเป็นคนช่างคิดค่ะ ส่วนสมัยก่อนนั้นไม่ต้องอะไรค่ะ ก็คือเป็น
แก้วเป่า
ใช่ ก็คือแค่ บีบตรงกลางลงไป เพื่อให้มันคอดเข้ามา จะได้รับ ลูกแก้วเอาไว้ตอนที่เราเปิดไม่ให้ลูกแก้วมันวิ่งลงไปตรงนี้ทำไมถึงไม่ให้วิ่ง เพราะว่า ถ้าหากว่าเรากินไม่หมด ลูกแก้วมันจะได้ยังค้างอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่วยบล็อกแก๊สต่อได้อีกสักแป๊บหนึ่ง
มันจะได้ไม่หายซ่า
ถูกต้องค่ะ จบเรื่องน้ำเมล็ดแต่เพียงเท่านี้
ครับ วันนี้ก็มาเทปพิเศษเรื่องน้ำเมล็ดเป็นโดยเฉพาะเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเมื่อไหร่จะให้ทำคอนเทนต์ก็บอกมาได้นะครับสุดท้ายก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับคุณอภินันท์ปรัชญาแล้วก็พี่เป็นอมรสุตนวนิชแล้วก็ เอ็ม เค สุกี้อาทิโซลูชั่นนะครับวันนี้ผมกาญจนาก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ